เจ็ดสิบ นี่คือมูลนิธิเหรอ โอดินบ้าไปแล้ว ต่างจากคนอื่นๆนักมายากลเอนเชียนวันค้นพบตัวตนของผู้มาเยือนล่วงหน้า ในขณะเดียวกันเธอก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในอนาคต เนื่องจากการมาถึงของลินแฟนเธอจึงตกใจมากจนเลิกใช้ความคิดที่ไม่เหมาะสมบางอย่างของเธอ ในขณะเดียวกันแอสการ์ดท่ามกลางความว่างเปล่า เป็นไปได้ไหมว่า คนจากสถาบันอยู่ที่นี่ โอดินและฟริก้าก็เข้าใจอะไรบางอย่างได้ ทั้งสองมองหน้ากันและเห็นความประหลาดใจ ความกังวลใจและความคาดหวังในดวงตาของกันแอละกัน ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของฟริก้าบวกหนึ่งสามสามสาม ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของโอดินบวกสองสามสามสาม จริงๆแล้วพวกเขาสนใจเรื่องรองพื้นมาก ฟริกาหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารากฐานจะแข็งแกร่งขึ้น ในกรณีนี้หากทอสามารถเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการได้ เขาจะมีต้นไม้ใหญ่ไว้ใช้ร่มเงาตามธรรมชาติในอนาคต แต่ลึกลงไปในหัวใจของโอดินมีร่องรอยของความกลัว อาหารกลางวันฟรีไม่มีอยู่จริง แม้ว่ามูลนิธิจะสร้างความประทับใจเชิงบวกแก่ผู้คน ในฐานะราชาแห่งแอสการ์ดเขารู้ดีว่าจักรวาลเป็นไปตามกฎแห่งป่า ภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูสดใสของรองพื้น ยังมีด้านที่ซ่อนอยู่อย่างแน่นอน ฉันแค่ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีสำหรับพวกเขา ตอนนี้สมาชิกมูลนิธิมาถึงแล้วเขารู้สึกกังวลและตั้งตารอเขาต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อดูรายละเอียดของมูลนิธิ มันควรจะเป็นคนจากสถาบัน โอดินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มจ้องมองเข้าไปในความว่างเปล่าด้วยดวงตาที่ลึกล้ำของเขา ดูเหมือนเขาจะสามารถมองผ่านความว่างเปล่าได้ แต่เมื่อเขาเห็นคนทั้งสองเดินออกมาจากความว่างเปล่า ทันใดนั้นม่านตาของเขาก็สั่นสะท้านและเขาก็แอบอุทานออกมา นี่ นี่คือส่วนผสมแบบไหนกัน คุณเดาผิดหรือเปล่า โล บัสบัส เมื่อช่องว่างอวกาศขยายตัวกระแสน้ำวนจะค่อยๆก่อตัวขึ้นเช่นเดียวกับเวลาและอวกาศ พันธมิตรอเวนเจอร์และคนอื่นๆนึกถึงฉากที่ราชินีแดงปรากฏตัวทันที ราชินีแดงไม่ได้ฉีกช่องว่างแล้วมาเหรอ เมื่อเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันขึ้นอีกครั้งพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะแปลกใจและคาดเดาตัวตนของผู้มาเยือนได้ ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะตั้งตารอความจริงที่ว่านี่อาจเป็นการมาถึงของสมาชิกของมูลนิธิ แล้วใครจะเป็นสมาชิก A level ของมูลนิธิล่ะ ติง และภายใต้ความสนใจของทุกคนพื้นที่นั้นก็หมุนวนและร่างสองร่างก็ค่อยๆเดินออกมาจากนั้น ทันใดนั้นทุกคนในกลุ่มผู้ชมก็จ้องมองอย่างว่างเปล่า นี่เป็นคนจากสถาบันเหรอ เมื่อเห็นผู้คนมารวมกันทุกคนก็มีความสงสัยในใจเหมือนกัน เพียงเพราะคนสองคนตรงหน้าฉันแปลกเกินไป โดยเฉพาะทอซึ่งเป็นสมาชิกทดลองของสถาบัน รู้สึกแปลกมากเมื่อเห็นชายและหญิงเดินออกมาจากความว่างเปล่า ฉันเห็นว่าชายและหญิงกลายเป็นชายหนุ่มที่ถือโลลิต้าเล็กน้อย ไม่ว่าจะมองยังไงก็ตาม การรวมกันนี้ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ และดูเหมือนว่าจะไม่มีความสามารถในการต่อสู้ใดๆเลย คนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำก็คิดว่าพวกเขากำลังออกไปข้างนอก คุณต้องรู้ว่าในจินตนาการของเขา ผู้คนที่มูลนิธิส่งมาควรมีพลังมาก อย่างน้อยก็แข็งแกร่งพอๆกับพ่อของเขา แต่คนที่อยู่ตรงหน้าฉันยังเด็กมากจนเรียกได้ว่ามีผิวบางและเนื้อนุ่มเลยทีเดียว นี่คงเป็นแค่เด็กน่ารักไม่ใช่เหรอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้างๆชายคนนั้นมีโลลิต้าตัวน้อยอายุเจ็ดหรือแปดขวบอยู่ด้วย นี่เป็นสมาชิกคลาส A ที่มูลนิธิส่งมาอย่างแน่นอนใช่ไหม ฉันไม่ได้รู้สึกดีไปกว่าเขาเลย ทุกคนรวมถึงทอพันธมิตรอเวนเจอร์และคนอื่นๆต่างก็สับสนพวกเขารู้สึกว่าเดาผิดหรือเปล่า คู่ชายและหญิงคู่นี้น่าจะไม่ใช่สมาชิกของมูลนิธิใช่ไหม หวด เมื่อทอตกตะลึงผีก็ฉวยโอกาสและโจมตีอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่เจาะหูและแม้แต่เสียงกรีดร้องที่น่าสะพรึงกลัว ทั่วทั้งสถานที่ก็ดังก้องกังวาน ร่างผีหายไปในทันทีและจากนั้นก็ปรากฏตัวตรงข้างทอ จ้องมองไปที่ทอด้วยดวงตากลวงที่แสดงออกถึงเจตนาฆ่าอย่างเย็นชา ครู่ต่อมาจู่ๆผีก็ยื่นมือออกมาและเล็งไปที่คอของทอโดยตรง ความหนาวเย็นแห่งความตายกระทบใจของทอทันที ทุกคนด้านล่างตระหนักได้ในภายหลัง และตกใจทันทีเมื่อเห็นฉากนี้แต่พวกเขาไม่มีเวลาเตือนด้วยซ้ำ โฆษณา พวกเขาได้แต่เฝ้าดูตอนที่ทอล้มลงสู่ความตายจำนวนมหาศาล ทอเองก็สั่นสะท้านและเสียใจไม่รู้จบ เพราะเขาถูกดึงดูดด้วยการมองเห็นที่ว่างเปล่า เขาถึงกับลืมไปเลยว่าเขายังตกอยู่ในอันตรายและจะถูกผีไล่ล่าตลอดเวลา เขารู้สึกเสียใจอยู่ครู่หนึ่งและไม่พอใจลินแฟนอย่างสุดซึ้ง บอกฉันสิว่าทำไมคุณถึงมาที่นี่เพื่อร่วมสนุก นี่คือสถานที่ที่คุณสามารถมาได้หรือไม่ ในเวลานี้ทอไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยถ้าลินแฟนอ่อนแอมากเขาจะข้ามความว่างเปล่าได้อย่างไร แต่เห็นได้ชัดว่าในสถานการณ์นี้เขาไม่สามารถคิดมากเกินไปได้เลย ฉันตายไม่ได้ ออกไปจากที่นี่ ทอคำรามอยู่ในใจพยายามบังคับตัวเองให้ต่อสู้กลับ เขาไม่อยากตายด้วยน้ำมือผี แต่ปฏิกิริยาของเขาช้าเกินไปและเขารู้สึกได้ถึงมือเย็นๆสองมือที่แตะคอของเขาแล้ว ทันใดนั้นขนทั่วร่างกายของเขาก็ตั้งชันและเสื้อผ้าของเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจและความกลัวอย่างสุดซึ้ง ไม่มีใครอยากตายแม้แต่เขาทอมันไม่เกี่ยวอะไรกับความกล้าหาญ น่าเสียดายที่เขาต้านทานไม่ไหวอย่างเห็นได้ชัด ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของทอบวกสองสามสามสาม ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของกัปตันอเมริกาบวกสองสามสามสาม ติงคุณค่าทางอารมณ์ของโทนี่สตาร์กบวกสองสามสามสาม หนึ่ง เมื่อเห็นทออยู่ในทางตันทุกคนต่างแสดงความสิ้นหวังและความเกลียดชังผีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเป็นไปได้พวกเขาจะสับหญิงเป็นชิ้นๆด้วยมีดนับพัน แต่น่าเสียดายที่พวกเขาทำอะไรไม่ได้ ชั่วครู่หนึ่งบรรยากาศกลายเป็นน้ำแข็งความสิ้นหวังลึกๆก็ก่อตัวขึ้นในใจของทุกคนและไม่มีความหวังเลย แต่ในขณะนั้นก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น สูตร จู่ๆเสียงลมเย็นๆก็ดังก้องไปทั่วสนามด้านหน้า แม้ว่าเสียงจะไม่ทำให้หูหนวกแต่ในหูของทุกคนมันเหมือนกับเสียงระเบิดดังสนั่น หลังจากนั้นทันทีความว่างเปล่าก็เพิ่มขึ้นและร่างเล็กก็กระโดดออกมา เธอปรากฏตัวขึ้นข้างๆทอและผีทันที ภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ร่างเล็กก็ถ่ายรูปอย่างตั้งใจและร่างที่น่ากลัวก็บิดเบี้ยวไปในทันใด ผีมีรูปร่างเป็นลูกบอลสีดำคล้ายดินน้ำมัน ไม่ว่าผีจะดิ้นรนและต่อต้านมากเพียงใด มันก็ไม่สามารถทำให้เกิดคลื่นใดๆได้และถูกกุมไว้ในมือของร่างเล็กคนนั้นโดยตรง อัญประกาศคู่อัศเจรีอัศเจรีอัศเจรีอัญประกาศคู่ เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็อ้าปากค้างทันที พวกเขาตกใจมากจนไม่รู้จะพูดอะไร ฉากที่น่าทึ่งนี้ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งกว่าการรู้เนื้อหา ฉันไม่ได้คาดหวังที่จะฆ่าพวกเขา พวกเขามองว่ามันเป็นหายนะผีที่พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะรับมืออย่างไร เขาจะถูกคนอื่นปราบได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ได้ยังไง สิ่งสำคัญที่สุดคือคนที่ปราบผีนั้นไม่ใช่คนเข้มแข็งอย่างโอดินพ่อของทอ คนที่ปราบผีนั้นเป็นเพียงเด็กหญิงอายุเจ็ดหรือแปดขวบเท่านั้น ตลกระดับนานาชาติ หากโกสติ้งแก้ปัญหาได้ง่ายมากก็ไม่ได้หมายความว่ามันไร้ประโยชน์เกินไปใช่หรือไม่ แต่สิ่งที่คุณเห็นตรงหน้าไม่อาจหลอกได้ คุณไม่เคยเห็นผีที่สามารถตามล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฆ่าผู้บริสุทธิ์นับหมื่นและนำปัญหาใหญ่มาสู่พวกเขาเหรอ ตอนนี้เขากลายเป็นของเล่นของโลลีตัวน้อยนั่นด้วยเหรอ ในมือของโลลีตัวน้อยนั้นวิญญาณฆาตกรก็เหมือนกับดินน้ำมัน ปล่อยให้คู่ต่อสู้แบนและปัดมัน ฉากนี้ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งและทำให้ทุกคนตกใจด้วยซ้ำ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาคิดว่าพวกเขากำลังฝันอยู่ โลกนี้มันบ้ามากโลลีตัวน้อยสามารถปราบวัตถุที่มีอยู่ได้อย่างง่ายดายหรือไม่ กล่าวอีกนัยหนึ่งโลลีตัวน้อยนั่นมีตัวตนที่ซ่อนอยู่บางอย่างเหรอ ฟู่ รองพื้นน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกหัวใจเต้นแรง ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของทอบวกสองสามสามสาม ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของกัปตันอเมริกา บวกสองสามสามสาม ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของโทนี่สตาร์คบวกสองสามสามสาม เย้ การเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกตกตะลึง โฆษณา ทอเองก็มองดูโลลีตัวน้อยอย่างว่างเปล่า เขาคิดว่าเขาตายแล้วและเขายังบ่นเกี่ยวกับคู่แปลกๆนี้แต่เขาไม่เคยคาดหวังว่าจะเป็นอีกฝ่ายที่ช่วยชีวิตเขา แต่ในขณะนี้เขาไม่สนใจที่จะชื่นชมยินดีที่เขารอดชีวิตจากภัยพิบัติ มีเพียงแววตาสยองขวัญที่ลึกซึ้งเท่านั้น คุณและฉัน ทอตกตะลึงและไม่รู้จะพูดอะไร แต่ซิกลอสโลลิต้าตัวน้อยกลับไม่แม้แต่จะมองเขาเลย หยุดสร้างปัญหา หากสร้างปัญหาอีกฉันจะฆ่าคุณ เธอจ้องมองผีในมือของเธอเดิมทีเธอเป็นโลลิตัวน้อยที่น่ารัก แต่เธอพูดคำที่ทำให้ผู้คนจากไปท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ประเด็นสำคัญคือร่างผีไม่กล้าขยับอีกต่อไป หดตัวลงและตัวสั่นด้วยซ้ำ เห็นได้ชัดว่าโกสชาโดรู้สึกหวาดกลัวกับคำพูดของซิกลอส อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ ทุกคนรวมทั้งทอต่างตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ คุณเรียกโลลิต้าตัวน้อยตัวนี้ว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์เหรอ การดำรงอยู่ที่น่ากลัวราวกับผีแม้กระทั่งการฆ่าคนที่มองไม่เห็น จริงๆแล้วถูกคุกคามโดยโลลิตัวน้อยในขณะนี้ ฉากไร้สาระแบบนี้คนพวกนี้จะเขินอายได้ยังไง นี่ไม่ได้ทำให้พวกเขาดูเหมือนขยะหรอกเหรอ และความพยายามก่อนหน้านี้ทั้งหมดของพวกเขาก็ไร้ประโยชน์ เหมือนกับโจ๊กเกอร์ที่ไร้สาระ ติง พลึม นี่มันดีมาก เมื่อเห็นว่าผีไม่ขัดขืนอีกต่อไปซิกลอสก็ยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นดูแปลกๆ อย่างน้อยในสายตาของทอและคนอื่นๆ รอยยิ้มของซิกลอสไม่เพียงแต่ไม่น่ารักเลยแต่ยังดูเหมือนรอยยิ้มของปีศาจอีกด้วย คนอย่างเจนฟอสเตอร์ซึ่งค่อนข้างขี้อายเริ่มต่อสู้อย่างควบคุมไม่ได้ ในเวลากลางวันแสกๆพวกเขารู้สึกเหงื่อเย็นบนหลัง หวด โดยไม่ได้มองไปที่ทอและคนอื่นๆเลยซิกลอสก็กระพริบตาขึ้นมา เธอกลับมาหาลินแฟนโดยตรงยกวิญญาณในมือของเธอขึ้นมาและพูดราวกับกำลังรับเครดิต พี่ชายดูสิฉันจับเขาได้แล้ว ฮิฮิ ลินแฟนยิ้มดวงตาของเขาเป็นประกาย ข้อความแจ้งเตือนของระบบดังก้องอยู่ในหูของฉัน เขามีมุมมองที่ชัดเจนเกี่ยวกับปฏิกิริยาของทอและคนอื่นๆ แต่เมื่อมองเผินๆเขาไม่ได้แสดงอะไรแปลกๆออกมา หลังจากลูบหัวเล็กๆของซิกลอสแล้วเขาก็หัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ซิกลอสยอดเยี่ยมมากขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ขณะที่เขาพูดลินแฟนก็หยิบตราออกมา มันเหมือนกับตราของทอโดยมีโลโก้ เอส ซี พี อยู่แต่รูปแบบจะสูงและซับซ้อนกว่า ลินแฟนเรียกใช้ตราโดยตรงเพื่อปล่อยรังสี โดยสแกนภาพผีขึ้นและลง ศูนย์ กรุณาให้ดอกไม้แก่ฉันด้วย จากนั้นเสียงผู้หญิงที่คุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคยก็ดังขึ้น หลังจากการทดสอบวัตถุที่ถูกกักไว้นั้นแท้จริงแล้วคือ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ชายขี้อายซึ่งได้รับการปนเปื้อนทางจิตใจโดยใครบางคนจากวิหารคทูลู เวลาโดยประมาณควรอยู่ภายในไม่กี่เดือน และระดับภัยคุกคามเป้าหมายจะถึง น้อยกว่าระดับเทพหลัก สมาชิกระดับ เอ ลินแฟนจะต้องระมัดระวังและมุ่งเน้นไปที่การสอบสวน รางวัลภารกิจที่เกี่ยวข้องจะถูกแจกจ่ายในภายหลัง หลังจากที่เสียงผู้หญิงพูดจบเธอก็หยุดพูด แต่สิ่งที่เธอพูดนั้นช่างน่ากลัวจริงๆที่ต้องคิด เมื่อทอและคนอื่นๆได้ยินสิ่งนี้ม่านตาของพวกเขาก็หดตัวลงอย่างรวดเร็ว ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ระดับเทพหลัก สมาชิกระดับ เอ ลินแฟน พวกเขามองดูลินแฟนด้วยความตกใจ ป้ายประจำตัวที่คุ้นเคยและเสียงผู้หญิงที่คล้ายกับราชินีแดงมากยืนยันตัวตนของลินแฟนได้อย่างสมบูรณ์ สองคนนี้เป็นสมาชิกของมูลนิธิอย่างแน่นอน และพวกเขาก็เป็นสมาชิกระดับ เอ ด้วย ความสงสัยในใจหายไปทันที แต่สิ่งที่ตามมาคือความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่กว่า เช่นเดียวกับความกลัวและความสยดสยองอย่างสุดซึ้ง ผีกลายเป็นมลภาวะทางจิตใจที่ทรมานภายในไม่กี่เดือน นั่นอธิบายไม่ได้เหรอ เป็นไปได้ไหมที่การดำรงอยู่ที่ถูกปนเปื้อนเหมือนผีนั่นคือวิหารคทูลูนั้นอยู่บนโลกแล้ว วิหารคทูลูสามารถสร้างมลพิษให้กับสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาสู่วัตถุกักกัน นี่เป็นวิกฤตการณ์จำนวนมหาศาลสำหรับโลกใบนี้ รวมถึงพวกเขาเองด้วย โฆษณา สิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเขาได้ยินคำสำคัญ ระดับเทพหลัก แม้ว่าฉันจะไม่ค่อยเข้าใจแต่เห็นได้ชัดว่าเป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวมาก แนะนำว่าให้เน้นไปที่การสืบสวนแม้ว่าคุณจะไม่ได้อ่านข่าวดังเลยไม่ใช่หรือ แน่นอนว่าแม้แต่ลินแฟนซึ่งเป็นสมาชิกคลาส เอ ก็ไม่สามารถแก้ไขวิกฤตนี้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้จู่ๆทุกคนก็ตกอยู่ในความกังวลอย่างมาก ศูนย์ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ควรเผชิญอย่างแน่นอนใช่ไหม สำหรับมนุษย์ที่ยังไม่ได้เหยียบย่ำโลก คำถามนี้ยากเกินไป พวกเขาจะไม่ทำอย่างนั้น ฉันทำไม่ได้ ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของทอบวกสองสามสามสาม ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของกัปตันอเมริกา บวกสองสามสามสาม ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของโทนี่สตาร์คบวกสองสามสามสาม ติง ในเวลาเดียวกันณที่ห่างไกลในแอสการ์ด โอดินและฟริกาซึ่งให้ความสนใจกับโลกอยู่เสมอ ก็ตกใจกับคำพูดของราชินีแดงและเปลี่ยนสีหน้าไป พวกเขามองหน้ากันโดยไม่พูดอะไรมีเพียงความตกใจในดวงตาลึกๆ แม้แต่สมาชิกคลาส เอ ยังทำอะไรไม่ถูกเลยเหรอ ฟริก้าปิดปากแล้วอุทานออกมาเทออดไม่ได้ที่จะกังวลเรื่องทอในใจ พวกเขาได้เห็นความน่ากลัวของผีด้วยตาของตัวเอง แม้ว่าพวกเขาจะสามารถแก้ปัญหาผีได้ แต่พวกเขาก็ไม่มีทางทำมันง่ายเหมือนโลลีตัวน้อยนั้น ไม่ต้องพูดถึงการดำรงอยู่เบื้องหลังผี สำหรับสิ่งที่เรียกว่าระดับเทพหลัก พวกเขาสามารถรู้สึกถึงอันตรายได้ นี่เป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวมากอย่างแน่นอน ติ้งคุณค่าทางอารมณ์ของฟริก้าบวกหนึ่งสามสามสาม อาจจะไม่ หลังจากได้ยินสิ่งที่ฟริก้าพูดโอดินก็ส่ายหัวแล้วพูดว่า ถ้าฉันอ่านถูกต้องเด็กหนุ่มคนนั้นควรจะเป็นเพียงผู้ตรวจสอบ ไม่ใช่นักรบของสถาบัน ในทางตรงกันข้ามสาวน้อยคนนั้นมีพลังมากจนแม้แต่ฉันก็รู้สึกกลัว ขณะที่เขาพูดดวงตาของโอดินก็ฉายแววสยองขวัญขึ้นมา เขารู้ดีว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน พูดตามตรงแม้แต่ในจักรวาลทั้งหมดความแข็งแกร่งของเขาก็ยังอยู่ในระดับแนวหน้า แต่ใครก็ตามที่มูลนิธิส่งมาสามารถทำให้เขารู้สึกถูกคุกคามได้จริงๆ โดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายเป็นสาวน้อยผู้ไม่เป็นอันตราย นี่มันไร้สาระ แต่เมื่อพิจารณาจากรายละเอียดนี้แล้ว ความแข็งแกร่งของสถาบันไม่สามารถประมาทได้ แอร์และมันยังเหนือกว่าแอสการ์ดอีกด้วย เขาสับสนเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่งสงสัยว่าเขาควรจะคุยกับคนบนโลกนี้หรือไม่ บางทีอีกฝ่ายอาจรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมูลนิธิก็ได้ ติงโอดินซูมี่ค่าบวกสองสามสามสาม เมื่อความลังเลของโอดินตกอยู่ในความสงสัย สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือนักเวทเอนเชียนวันที่อยู่ห่างไกลบนโลกก็ตกใจมากเช่นกัน จริงๆแล้ว สัตว์ประหลาดหนวดนั้นเป็นเพียงแค่การดำรงอยู่ระดับเทพเท่านั้นหรือ ร่างแปลกๆปรากฏขึ้นในใจของนักมายากลเอนเชียนวัน สัตว์ประหลาดหนวดนั้นก็เพียงพอที่จะรบกวนแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนาน ถ้าไม่ใช่เพราะดวงตาแห่งอากามอตอโต เธอคงไม่สามารถมองไปยังอนาคตและตรวจพบการมีอยู่ของเทพเจ้าคทูลูนี้ล่วงหน้าได้ แต่ในขณะนั้นเธอก็ตกใจเมื่อได้ยินว่าสัตว์ประหลาดหนวดนั้นเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตระดับเทพเท่านั้น แม้ว่าเธอจะไม่รู้มากนักเกี่ยวกับการแบ่งระบบของวิหารคทูลู แต่ในแง่ของความเป็นสากลมีหลายระดับที่อยู่เหนือเทพหลัก แอลมันไม่ใช่การดำรงอยู่ของระดับสูงสุดอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วมีระดับ S และแม้กระทั่งระดับ เอส เอส ที่เกินกว่าระดับ A ในรากฐาน จากนี้เราจะเห็นได้ว่าวิหารคทูลูน่ากลัวแค่ไหน หากเป็นเพียงสัตว์ประหลาดหนวดเธอคิดว่าแม้ว่าเธอจะฆ่ามันได้ เธอก็จะไม่มีวันเสียเปรียบ แต่สิ่งที่เธอกังวลมากที่สุดก็คือการมีชีวิตอยู่เบื้องหลังสัตว์ประหลาดหนวดที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น เรียก สูดหายใจเข้าลึกๆนักเวทโบราณก็สงบลง เธอตัดสินใจรอดูสักพัก ลินแฟนจะเริ่มสืบสวนเรื่องนี้อย่างแน่นอนเมื่อเทอามาถึงโลก และเธออาจจะได้รับข้อมูลมากมายจากเรื่องนี้ สัตว์ประหลาดหนวดยังไม่ปรากฏตัว ดังนั้นเธอจึงต้องระวังคำพูดและการกระทำของเธอ ติง กิน